ไปแล้ว
ยัง
ไม่จับกันไม่เว้ย อ้าว ไอ้เหี้ย
เห็นไหมตัวปลานั่น
โอ้โห
จับนั่นนั่นปลาไปแล้วนั่น
ไหน
โอ้
ตัวเล็กนะ
นู่นปลาตัวสีขาวนู่น
อยู่ไหนอ่ะ
นู่นข้างหน้านั่นแม่ขวามือนั่นน่ะ
เนี่ย
เออ
ตามช่วยหน่อย
จับใส่เลย โดดลงเลยนี่นี่
โอ้โห
เออ โอ้ดูดู ได้เยอะเลย
ยัง
ปลาได้เยอะมาก
หอย
ยัง
นี่นี่ปลาตันฝั่งนี้ นู่นเต็มเลยนั่น
ตันไปไม่ได้
หลังอยู่ข้างหลังตาน่ะ
ตาเอากันเอาขาขึ้นไม่ได้
โอ้ เอาสีย่างไปทางนี่แม่ปลาแม่ นั่นเห็นไหมตัวเล็กนั่น
ตอนนี้ไม่ได้ไหนนะตา
เออจับใส่เลยทีนี้
โอ้ปลาไหลนั่นแหละ
ฮะ
อะไรเนี่ย
ไหน เป็นปลาไหลหรือเป็นงูเหรอลูก
โอ้ยปลาเอ้า
ก็หยิบเอาแม่
มันอยู่ตรงตีนแกแล้วก็กระเด็ดสนิท
เออจับเอานั่น
อยู่ไหนหมดแล้ววะ
โอ้ยเงือดคนจับปลาว่าเป็นปะที่นี่
ลงมาสิ
ยองปลาเขาลมพอดีนั่นนั่นเห็นตาหาง
ฮะ
จับปลาก็จับว่าเป็น <laughs> เออนั่นนั่นเห็นไหมนั่นข้างหน้านั่นปลาเค็งนั่น เห็นไปโตปลาด้วยนี่ เหยียบซะเนาะ อย่าไปเหยียบต้นเขาลูก
ตอนนี้กำลังลังเล
เออนั่นน่ะหยิบเอา อย่าไปเหยียบต้นเขา
ไม่เหยียบมันยัง
อย่าไปเหยียบรากมันสิ โอ้ยนั่นเห็นบ่หัวป่านั่นแหม่ โอ้ยนั่นแม่หัวป่าที่ย่างนี้อีก <laughs> เนาะ
มาแล้ว
ว่ามาเกิดแห้งเลยโปรแกรมมาที่นี่
อะไรลงมาสิไม่อยากจับมือ